เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno13 Series ในประเทศจีนมาพร้อมกับชิปเซต Dimensity 8350 รองรับการชาร์จที่เร็ว ทั้งแบบมีสายและไร้สายในบอดี้สุดแกร่งกันน้ำ IP69 เริ่มต้นที่ 13,000 บาท เท่านั้นนะ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ มาแล้วครับกับโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno13 Series นะครับมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในต่างประเทศนะโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยมี 2 รุ่นด้วยกันได้แก่ OPPO Reno13 และ Reno13 Pro ซึ่งชิปเซตที่ใช้นะครับทั้ง 2 รุ่นจะเป็น MediaTek Dimensity 8350 ซึ่งเป็นรุ่นที่มีการปรับแต่งมาจาก Dimensity 8300 โดยจะมาพร้อมกับชิปเซต OPPO X1 นะครับที่ช่วยประสิทธิภาพในเรื่องของการเชื่อมต่อแบบไร้สาย และมาพร้อมกับระบบ ColorOS 15 ที่พัฒนาอยู่บนระบบ Android 15 ด้วยรองรับฟีเจอร์ AI ตัวใหม่อย่างเต็มรูปแบบครับ ด้านการถ่ายภาพทาง OPPO Reno13 และ 13 Pro จะมีสเปคนะครับที่คล้ายคลึงกันรองรับการถ่ายวิดีโอ 4K 60 fps ทั้งคู่ โดยกล้องด้านหลังของ OPPO Reno13 จะมี 2 ตัวครับ ก็คือเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Sony IMX 890 OIS กันสั่น Ultra Wide อีกตัวหนึ่งคือ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ในขณะที่ OPPO Reno13 Pro มี 3 ตัวครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Telephoto 50 ล้านพิกเซล Zoom Optical 3.5 เท่า เข้ามาอีก 1 ตัวนะครับสำหรับกล้องหลัง และในเรื่องของหน้าจอประมวลผลหน้าจอเป็น AMOLED ครับ ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz ทั้งคู่ Reno 13 มีขนาดหน้าจอ 6.59 นิ้ว ในขณะที่ Reno 13 Pro 6.83 นิ้ว Pro จอใหญ่กว่านิดหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับ Reno 13 และ Reno 13 Pro จะมีการชาร์จที่เร็วอยู่ที่ 80 วัตต์แบบมีสายไร้สาย 50 วัตต์ครับในบอดี้ที่รองรับมาตรฐานป้องกันน้ำกันฝุ่น IP69 หน้าจอนะครับของ OPPO Reno 13 เป็น AMOLED 6.59 นิ้วนะครับอย่างที่เกริ่นไว้ ส่วนแบตเตอรี่ 5,600 มิลลิแอมป์นะครับมี 3 สีคือสีดำ สี Blue นะครับแล้วก็สี Purple คือสีม่วงนั่นเอง ในขณะที่ 13 Pro นะครับขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.83 นิ้ว แบตเตอรี่ 5,800 มิลลิแอมป์ก็ให้มามากขึ้นกว่าเดิมนะครับกันน้ำกันฝุ่น IP69 ด้วยทั้งคู่นะครับ ราคากันบ้าง ในส่วนของตัววางจำหน่ายนะครับ OPPO Reno 13 เนี่ยเริ่มต้นที่ RAM 12 GB หน่วยความจำ256 จะอยู่ที่ 2,699 หยวนหรือว่า 12,900 บาท ในรุ่นธรรมดา ในรุ่น Pro นะครับจะมี 3 สีคือสีดำ สีพิงค์แล้วก็สี Purple นะครับรุ่นเริ่มที่ RAM 12 GB หน่วยความจำ256 ครับจะอยู่ที่ 3,399 หยวนหรือประมาณ 16,300 บาทครับและนี่คือข้อมูลของโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno ที่มีการเปิดตัวในประเทศจีน และเรานำมาฝากกันครับรุ่นนี้มีแผนเข้าไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย